สวัสดีจ้า มาพบกับตุ๊กตาอุดรชาแนลจ้า มื้อนี้ตุ๊กตาไปมาร์ทมานะจ้า ไปเห็นหมากสตรอเบอรี่ ช่วงนี้ก็หน้าสตรอเบอรี่เนาะจ้า ของเกาหลีใต้เนาะจ้า หน้าสตรอเบอรี่เนาะจ้าพี่น้อง โอ้ย นั่งดีๆ ก่อนจ้า ทั้งอ้วนพี่น้องเอ้ย อันหน้าสตรอเบอรี่ แต่ว่าก็เริ่มถูกลงมาจักหน่อยแล้วเนาะจ้าเนาะ อันไปซื้อมาก็ราคา 8,500 วอนพี่น้อง เป็นเงินไทยเฮากะ ตอนนี้เรทเงินก็อยู่ที่ 231 บาทกว่านะจ๊ะ อันนี้หน่วยน้อยมันจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ใหม่สดๆ จากไร่ จากฟาร์ม ก็บ่สดดอกจ้ะ ไปซื้ออยู่มาร์ท แต่ว่าเบิ่งไอ้นี่มันเอา นี่ เบิ่งไอ้อันนี้มันเอานะจ๊ะ นี่จ้ะ หน่วยบ่ ไอ้ก็โอเคอยู่ พอแสบๆ งามๆ กำลังกินนะจ๊ะ นี่จ้ะ สตรอเบอรี่เกาหลีนะจ๊ะ เดี๋ยวซิมเบิ่งรสชาติมันพี่น้อง ละลายในปากพี่น้อง แซ่บ อันไอ้เปรี้ยวอมหวาน เนื้อมันนุ่มๆ ละลายในปาก รีวิวสตรอเบอรี่จ้ะ จ้ะ หน่วยก็ประมาณนี้จ้ะ พอดีพอดี ปานกลาง ไซส์กลาง ไซส์ใหญ่บ่เห็น เห็นไซส์นี้ก็เลยเอาไซส์นี้มา ปกติมันไซส์ใหญ่เลยพี่น้อง ใหญ่กว่านี้ บ่ล้างเนาะจ้ะ ย้านมันซ้ำ กินมันโลด แต่เขาเจ้ากินคาสวนเขาเจ้ามี มันเป็น ส่วนมากมันจะเป็นออร์แกนิกเนาะจ้ะ สตรอเบอรี่ออร์แกนิกเนาะจ้ะ นี่จ้ะ เนื้อมันนุ่ม ละลายในปากเลยพี่น้อง แซ่บ 8,500 วอนนะจ๊ะ คิดเป็นเงินไทยเฮากะ 231 บาทกว่าเนาะจ้ะ บ่พอ 32 เนาะจ้ะ ประมาณ 30 กว่าสตางค์นี่แหละจ้ะ แซ่บพี่น้อง คันออกมาปีหนึ่งก็คือว่าแต่ละปีก็คือต้องได้กินนะจ๊ะ คันบ่ได้กินก็บ่ส่วงนะจ๊ะเนาะ คลิปนี้บ่ได้มาเฮ็ดกับข้าวแล้วจ้ะ รีวิวสตรอเบอรี่เนาะจ้ะเนาะ อันนี่จ้ะ แบบ ละลายในปาก กับอันหนึ่งพี่น้อง ลูกพลับมา ลูกพลับมันก็แซ่บพี่น้อง มันสิกรอบๆ หวานกรอบเนาะจ้ะ พลับอยู่นี่ หวานกรอบ เดี๋ยวมื้อหลังสิมารีวิวลูกพลับให้เบิ่งนะจ๊ะเด้อ เทิงแบบอบแห้งกับแบบสดเนาะจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อจ้ะเด้อ เบิ่งคลิปให้ลูกตาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้กับลูกตาอุดรแชนแนลเด้อจ้ะเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้สิประมาณเคิ่งทางพี่น้องจ๋า เคิ่งทางแล้ว บ่รู้นะว่ามื้อใดก็เทิงก็ยาก ยาก ยากนำการนำงานพี่น้องเอ้ย ข้อยยากนำการนำงาน ข้อย ไอ้นี่ มันบ่มีเวลาหยุดนะจ๊ะ มันบ่ได้หยุด แต่กี้มันได้หยุดดีอยู่พี่น้อง เอาจ้ะ บ่เว้าหลาย ใหญ่ห้างส่ำนี้ละจ้ะพี่น้องจ้า บ๊ายบายจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณค่ะ